กดไปปุ๊บจับเวลาเลยนะคะ18นะคะมาดูประโยคของเรานะคะโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนไม่เก็บค่าใช้จ่ายผู้ป่วย เป็นอะไร
ความรวมค่ะ
ครับผมครับ
ความรวมอันนี้เรายังไม่ได้เก็บคะแนนนะคะมั่นใจไหมคะว่าเป็นความรวม
1,000,000%ค่ะ
1,000,000% นะคะประโยคความรวมเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเห็นไหมมันมีคำว่าและอยู่นะคะคุณคิดนานมากนะคะคุณไม่ต้องไปถึงกับวัดวายูอะไรไปเสี่ยงดวงขนาดนั้นนะคะ
11ก็ได้ค่ะ
11ก็ได้นะคะเราต้องตอบ11ค่ะแค่นี้ก็พอนะคะเราต้องมั่นใจ11หมายเลข11เตรียมตัวค่ะ รถยนต์โตโยต้าสีขาวกำลังวิ่งอยู่บนถนนเพชรเกษม
คำเดียวค่ะ
คุณมั่นใจเหรอคะ
มั่นใจค่ะ
คุณไม่แบ่งช่วงเวลาให้เพื่อนคิดเลยเหรอคะ ประโยคความเดียวคุณดูยังไงคะคุณเกียรติศรีทำไมคุณมั่นใจ
คนฉลาดค่ะ
8ครับ
8แม่ชอบดอกมะลิเพราะมีกลิ่นหอม
ความรวมค่ะ ความรวม
ความรวมมั่นใจไหมคะใช่ไหมด้วยนะตอนแรกเกือบดีเลย
ใช่ค่ะ
ความรวมเป็นประโยคความรวมถูกต้องค่ะ
ใช่ครับผมมั่นใจครับ
เลขคี่ค่ะคุณเลือกอะไรคะ12นะคะณัฐวัฒน์ณัฐวัฒน์บอก12นะคะ มาดูที่ณัฐวัฒน์เลือกให้เพื่อนได้แก่ ลูกชายกำนันยงขายเค้กอยู่ที่ตลาดมีนบุรี
คำเดียวค่ะ
ความเดียวมั่นใจไหมคะ
สุดๆค่ะ
สุดๆอีกแล้วนะคะที่ฉันชอบคุณจริงๆนะคะ
แล้วถ้าไม่ใช่ล่ะครับ
ถ้าไม่ใช่ก็คือกระโดดตบ 1,000 ครั้งนะคะตบมือนะคะลูกชายกำนันยงขายเค้กอยู่ที่ตลาดมีนบุรี ถ้าคุณบอกว่าประโยคความเดียวกริยาหนึ่งเดียวที่คุณเห็นคือคำว่าอะไร อะไรที่เป็นกริยาความเดียวมันต้องมีกริยาหนึ่งประธานหนึ่ง
ขาย
ขายคือคำว่าขายนะคะเลขคี่ค่ะ คี่ไม่คี่16นะคะเลขคี่เอา16 16ร้านค้างดจำหน่ายสุราตามที่นายกรัฐมนตรีออกคำสั่ง
นายกคนไหนครับ
ดูดีๆนะคะยืนยันคำตอบมาค่ะ ยืนยันคำตอบมาค่ะ ณัฐวดีบอกซ้อน
ซ้อนเลยค่ะ
บอกซ้อนประโยคความซ้อนนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะยังไม่มีใครผิดเลยผิดเป็นข้อแรกๆแค่นั้นเองนะคะเห็นไหมเนี่ยมันมีคำว่านายกรัฐมนตรีมาก่อนออกคำสั่งก็จริงแต่ว่ามันเป็นประโยคที่มันอยู่ข้างหลังนะคะประโยคหลักก็คือร้านค้างดจำหน่ายสุราจำหน่ายสุราเพราะอะไรล่ะนายกรัฐมนตรีออกคำสั่งนี่นะคะเป็นประโยคย่อยของเขาต่อมาเลขคู่ค่ะ เลขคู่ เลขคู่ค่ะเลขคู่อ่ะ
14ครับ 14ครับผม
14นะคะ14 14เตรียมตัวค่ะ ใครบอก3นะคะเมื่อกี้ไม่ทันนะคะ14รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมการระบาดของไวรัสโคโรนา เร็วค่ะ เร็วค่ะตอบอะไรคะ
รวมกันค่ะ
รวมเป็นคำตอบที่ พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะ
ซ้อนหรือเปล่าครับเพื่อน
คุณตอบรวมมาแล้วนะคะคุณตอบรวมมาแล้วเนาะเรายืนยันมาแล้วเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะเป็นประโยคความซ้อน นะคะ
12ครับ13
12 13 13นะคะ12ไม่มีเราก็เอา13 13นะคะ โควิดกำลังระบาดร้ายแรงทั่วโลก โควิดกำลังแพร่ระบาดร้ายแรง
คนเดียว
เดียวมั่นใจเหรอคะ
มันค่ะ
มันอีกแล้ว
สุดๆค่ะ
เป็นคำตอบที่เกียดกันทับศัพท์นะคะคาราโอเกะมากนะคะณัฐวัฒน์คุณภาษาคาราโอเกะมากความเดียวเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ